โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนครับ ผมทักนะฮะ เราอยู่เกม Marvel Spider-Man
All units be advised. Assault reported. Location is Little Tokyo.
ไป
Peter, I'm with May. It's bad. You need to get that anti-serum here within the hour.
อืม
And if you can't,
แม่งอยู่ทุกที่เลยนะไอ้สันขวาน
then you need to get yourself here.
Backup needed in the meatpacking district. Over.
ที่หมาย เอ่ย ฮะ อุ้ย ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอ ว้าว เออ เอาเลยดีกว่า ดูสูตรนิดนึง ตอนสไปเดอร์ แมงมุม พร้อม อัพมาเต็มหมดทุกอย่างแล้ว ไป อ้าว เวรกรรมแม่งกลับเป็นชุดนี้เฉยเลย <laughs> เหี้ย
We did the impossible, Doc.
อืม
But now I have to destroy it.
ต้องทำลายมัน โอ้โห
With a little creation of my own.
สุดๆจริง เฮ้ย สุดยอดสูตรของผม ว้าว ได้เวลาคราฟสูตรแล้ว จะบอกว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย มันเล่นง่ายกว่าใน PlayStation ขึ้นเยอะครับ ซึ่งผมจะบ่นหลายครั้งมากว่า มันง่ายจริงๆนะ ใครเล่นจากใน เนี่ย ในจอยอ่ะ แล้วมาเล่นในในคอมอ่ะ โดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดอ่ะ มันคนละเรื่องกันเลย โอ้ ชุดเท่อ่ะ ว้าว ล้ำ ล้ำ ล้ำล้ำไปเลยอ่ะ อืม ออกออก ออสบอร์น
And once again, we have live footage of Mayor Osborn being held captive on
อืม กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
Osborn Road.
อืมอืม
You want me to beg?
ต้องการ อะไร
Not gonna happen!
The world will know the truth before they mop you off the pavement.
โลกต้องการรู้ ความจริง
Go! Oh!
จากสิ่งจากสิ่งที่แกทำอ่ะ
Tell them what you did.
พูดสิ
Never!
ฉันไม่เคยโอ้โห
Everything you have is built on lies!
พูดทุกอย่างที่แก
Lies!
จะเอ๋เกือบไปแล้ว
You stole my company, my ideas!
มึงขโมย อย่ามึงขโมยไอเดียกู
Now, the truth.
บอกความจริงมาความจริง
The truth.
ความจริงอะไร
Okay.
ได้
The truth is,
ความจริงนั้น
you were only ever worth a damn
แกมันห่วยแตก
when you worked for me!
กระจอกสิ้นดี
The truth is,
ความจริงนี้
never accept that I'm better than you. You're a failure, Otto,
โอ้โหด่าโคตรแรงอ่ะ
and you always will be!
ตายไปซะ แม่งด่าว่าไร้ประโยชน์อ่ะโอ้โห โอ้ย ไม่ตายอ่ะไม่ไงอ่ะ มา ได้เวลาวิ่งสี่คูณร้อยอ่ะ อืม อืม อืมยิ้มเหมือนมึงรู้ว่าเขาต้องมาไอ้สันขวาน มาแล้วโหนใจไต่ตึกมาแล้วเว้ย
Give me the anti-serum!
เอาเซรั่มมา บูเป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่บูอ่ะ อืม โอ้โห
You're fighting the wrong man.
ได้เจอของแข็งซะแล้ว กู
Have it your way.
มา โหนใหญ่ไปก่อนละกัน เควียงใส่
We don't have much time!
ต่อย
Please!
เอ้ยหลบแม่งหลบได้เว้ย
I'll turn over the anti-serum when Osborn pays for his crimes!
เชี่ย เฮ้ย เควียงใส่แม่งเลยซ้ำซ้ำเตะนี่ แล้วก็ปักแม่งเลย ไปละ โหนใหญ่ละไต่ตึกไปต่อ โหนหลบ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 ได้ยังไง โหน
Just give me the anti-serum!
อ้าวเฮ้ยกด ผิด
You've already done enough to ruin Osborn!
นี่เควียงใส่ เควียงใส่
He always bounces back!
ซ้ำ นี่นี่ แล้วก็
He has to lose everything!
ต้นตีพิทักษ์โลกไปแล้ว
Not playing!
อุ้ยยังขึ้นข้างบนเลย อือ
Gotta move.
เฮ้ยไม่มีทาง หลบได้ คุยยังใส่ ไงต่อล่ะเป็นไง นี่คุยยังใส่ลงข้างล่าง เฮ้ยหลบ
People are dying!
ไม่โดนเว้ย
They need the anti-serum now!
I will cure the city after I bring down Osborn!
เฮ้ย ไม่ไม่ได้ ผล เฮ้ย ว่า กูยังใส่ดิ เฮ้ยโดนแล้วกู
Let me save the city!
ไม่ได้ เรียกกูล็อก
Then we can do whatever you want!
I already know what I want!
นี่
Now get out of my way before I really hurt you!
ลบ หนีเหมือนเดิม กูยังใส่ อะไรอะโอ้ยเยี่ยมนี่ ไอ้ลอย นี่ ไอ้ เราทำมา เฮ้ย
How much is Osborn paying you to protect?
หลบได้เว้ยคุยยังใส่ไม่ เป็นไร
I'm not protecting him! I'm trying to save the city!
เฮ้ยเกือบเกือบไปแล้ว คุยยังใส่สิครับ ต่อยไม่ได้ ตบ ว่า โหนใหญ่ คุยยังใส่
You're wasting my time!
อ้าวเยี่ยม ต่อยต่อย ไงล่ะ เสียบแม่งเลย
Anti-serum, and I promise Osborn will face charges!
หลบได้เว้ย
Liar! Just like Osborn! Nothing but lies!
เฮ้ยหลบคุยยังใส่ บางทีก็มองไม่ทันนะเนี่ย
What happened to the man who wanted to help people?
The weakling?
ว้า
The loser? He's gone!
ดัสรูเซอร์ เฮ้ยหลบได้เว้ย เฮ้ย หลบไปทางนู้น
Doctor, you're not thinking clearly!
อะไรเรา
On the
คุยยังใส่สิครับมา
bubble! Enough of this!
เอาละขมิบตัวแล้วถีบล่วง เฮ้ย ที่ไหน ไหนด็อก เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก มานี่แถม นี่มา ดึงดึงออกแล้วอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันไม่ใช่เหรอ อ้าวเวรกรรม อะไรวะเนี่ย โอ้ย อ้าวเวรยิงไม่ได้ เฮ้ยหลบ ปีนปีนเพื่อหลบ เฮีย โบนอนหลุดไปแล้วอุ้ย เฮียหน้ากากขาดไปเลย
Such a disappointment. Parker.
ฮะ คุณ
You knew?
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
I tried to warn you, Peter, but you didn't listen.
ฉันพยายามบอกนาย แต่นายไม่ฟัง
You knew.
คุณรู้
I won't let you win.
แต่แกก็ไม่ชนะด้วย โอ้
This means too much to me!
Not more than it means to me!
ยังเลยอะไรวะ หีบโอ้โหเฮ้ยโดนแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วมึง อียะ เดี๋ยวข้างล่างรับเคราะห์ไป ช่วยไม่ทันว่ะ อืม อืมมองหน้าแล้วก็พูดในใจมึงมาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
Can't you see all the people you're hurting?
มา หลบ ดิ
You'll never understand!
หลบเว้ย
You haven't suffered like I have!
หลบเว้ย หลบได้เว้ย มาสิครับมาสิครับ
On my side!
I was!
มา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 กูก็เดินถอยหลังนี่แหละ หลบได้เว้ย
Can't use web. Shooters are ruined.
เดี๋ยวดูก่อนดูจังหวะดีๆมา มา ไม่โดนหลบได้เสมอ โด ไม่โดน ไม่โดน
Web shooters are ruined.
Web shooter ใช้ไม่ได้ละ ไม่ได้เว้ยสไลด์ต่อยต่อยเต็มเที่ยว นี่หลบ อีกทีหนึ่งนี่เป็นไง แม่ ไอ้ยะซักอีกรอบหนึ่งอืม โอ้ย เฮ้ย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 
Please,
เฮ้ย
think of the man you were!
That man is gone. You can't save me, Peter.
Then I guess you'll have to save yourself!
อ้าว ใครใครก็ตอนนี้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วครับ <laughs> มามามา มาสิครับไม่โดนเว้ยไม่โดน เดี๋ยว
You were my hero!
ต่อยซัดแม่งเลยนี่ หลบสิแล้วก็
You meant so much to me!
ต่อย นี่กูมันกูมัน สไลด์อ้าวเฮียสไลด์ไป เฮ้ยเกือบโดน ไม่โดน หลบสิ ต่อย
I hate that you're making me do this!
ต่อยนี่ ไอ้แม่งอีกทีนึง เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน
We were going to change the world!
ต่อย แว่นหลุดแล้วแว่นหลุดแล้ว
You look tired, Parker.
Not tired.
เนี่ยกูไม่ได้เหนื่อยเอาละเสร็จกูแล้ว มาไม่มีทาง อุ้ย เสียโดนซะงั้น เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย
Otto!
หยุดนะออโต้เออเออโดนไปแล้วหนึ่งแผล
Oh, Parker. If you want to change the world, you have to be the kind of man who can make the hardest decisions.
แกเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอก เอามาล่ออีกนะไอ้สันขวาน
I couldn't agree more!
โอ้ยเจ็บ ดึงแม่งเลยทั้งยวง เออ เออ
The anti-serum.
เฮ้ย แป๊บซี่บู ลงไปเอาแป๊บซี่บูก่อน แองแมงไปแล้ว โอ้นอนแองแมงอย่างนั้นมึงลุกไม่ขึ้นหรอก แล้วมันก็อยู่นี่แป๊บซี่บู
Peter,
ปีเตอร์
I saw you as a son.
ฉันเห็นนายเป็นลูกนะ
I should have known you'd turn on me, just like all the others.
Turn. Turn. I worshipped you. Your mind, your conscience, wanting to help others. The way you never gave up.
สไปเดอร์แมนภาคนี้นี่
That's because men like us
ยกย่องออ โต้มาก
have a duty, a responsibility, to use our talents in the service of others, even if they don't appreciate it. We have to do what's best for those beneath us, whether they understand it or not.
No, you're wrong!
ไม่ไม่เอาด้วยหรอก
You are everything I wanted to be! You just threw it away!
Yes,
ทำมาด้วยกัน
of course.
สร้างมาด้วยกัน
You're right, Peter. Oh,
อ่ะฮะ
I see that now.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
The neural interface affected my mind.
เราจะทำอะไร
But I can fix it.
เราซ่อมมันโอ้โห
We can fix it.
พวกเราซ่อมมันด้วยกันโอ้โห
Together. If you'll help me.
อะไรช่วยฉันโห
Do everything I can.
หวังสูงนะพ่อคุณ
I'll make sure you get the best help.
No! If they put me away,
จะปล่อยฉันไว้ ตรงนี้
they'll take my arms!
ลุกไม่ขึ้น
I'll be trapped in this useless body!
Please, Peter.
กรุณาเถอะ ขอละ
That wasn't me. You said you'd never abandon me.
อืม
You promised.
ฉันสัญญา
Remember?
เอาเรื่องปีเตอร์มาแบล็กเมล์เหรอ
And of course,
ฉันจะไม่ บอก
you'll rest easy,
มันจะได้ง่ายขึ้น
knowing your secret is
เป็นความลับ
safe with me.
You do what you think is best, Doc.
จะทำอะไรก็ทำ ของคุณ
It's all any of us can.
ตามสบาย
Peter?
Even when it hurts like hell.
Peter, where are you going?
เจ็บมาก
Peter?
โอ้ย โอ้ย เอาละอยู่กับเยอะอยู่กับด็อกเตอร์ไมเคิลแล้ว อืม โอ้ยซีนนี้ เรียกน้ำตาสุดๆ
It's still viable. We'll need the entire sample as a base to produce more doses.
อืม
How long will that take?
ใช้เวลานานเท่าไหร่
A few hours. Maybe a day.
หลายชั่วโมงอยู่
What if we use it to cure someone right now?
แล้วถ้าใช้คนเดียว
Then there won't be enough to cure the others.
ไป เข้าใจแหละ
I'll give you a few minutes.
อืม ให้เวลาตัดสินใจด้วยนะ เชี่ย คนคนเดียวที่อยากช่วย แต่ก็ต้องช่วยคนอื่นด้วย เนี่ยดิปัญหา
You're gonna be okay, ma'am. I've got the cure right here.
Take off your mask.
บรรยากาศสิ
I want to see my nephew.
ฉันอยากเห็นหน้าหลาน
You knew?
รู้เหรอ
Known for a while.
รู้ สิ
I never wanted you to worry.
I did. And I am so proud of you. And Ben would be too. All the people you've saved.
น่าจะรู้มานานแล้วล่ะว่า เธอเป็น
I don't know what to do.
Yes, you do.
อือหือ จะเสียแป๊บซี่บูจริงเหรอ ยอม ยอมทุกอย่าง เพื่อช่วย คนอื่นด้วย ตอนแรกตอนเล่นจบครั้งแรกก็ รู้สึกเศร้านะ อารมณ์เดียวกับที่ดูใน No Way Home อะที่ป้าเมย์ตายต่อหน้าปีเตอร์ แต่ก็ ยอมเสียหนึ่งคนเพื่อช่วย คนหมู่มาก นี่แหละสไปเดอร์แมน ถ้าภาพมันไม่สวยยังไงกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะก็เปิดได้แค่นี้จริงๆ เปิดสุดเดี๋ยวการ์ดจะไหม้ซะก่อนเล่นจากโน้ตบุ๊กด้วย ตอนล่าสุดก็เพิ่งเปลี่ยนพัดลมบอร์ดไปรอบนึงละ โชคดีที่อยู่ในประกันมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นี่ก็ งานศพ พระเมย์ แล้วนี่ก็ใครเอ่ยออโต้ อ้วนๆอย่างนี้ใช่แน่นอนพุยมาเชียร์ คุกอยู่ในคุกลาฟ อ๋อ first class เลยไหมเนี่ยห้องเนี่ย สามเดือนต่อมา
So?
ไง
Hi, Mary Jane Watson, Associate Editor.
โอ้โห
Congrats!
เจ๋ง อ่ะ
I knew you could do it.
What about you?
รู้แล้วกูทำได้
Find a job yet?
Oh,
อ่านได้ยัง
no, but, uh...
ยัง
I'll be right with you, honey. Thank you.
I was actually considering <laughs> maybe a career change.
Hmm?
Yeah, I think I might want to become a chef.
จะเป็นเชฟโอ้ย
<laughs> I'm sorry, no, it's...
นายเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ดีอยู่แล้วนะ
You're a scientist. A good one.
Yeah, the last project I worked on, I created a monster octopus that almost destroyed the city, so...
หลังจากสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาตัวนึง
Yeah. I mean, you do make a hell of a chicken curry.
นายก็ยังนำ ซุปไก่ได้อร่อยโอ้
I do.
ใช่ฉันทำ
Still working on my dumplings, though.
มีหยอกนะครับ
Going camping?
ไปแคมป์ไหนอ่ะ
Oh, uh, my uh, new place isn't gonna be ready for about a week, so I'm gonna be crashing with Miles for the next few nights.
อ๋อ จะย้ายไปอยู่กับมาชั่วคราว
Oh. You know, you can always stay at my place.
นายมา มาหาฉันได้นะ
Only if you want to.
หมายหมายหมายถึง
No, I, I mean, I mean, I mean, yes, I mean, no, no, I don't, I not want to, but meaning I, I, I do want to, but
มาได้ตลอด yes เอ้ย อะไร ของมึงเนี่ย
only if you do.
ถ้าไปได้
I never stopped wanting to.
ไม่เคยหยุดให้นายอยากมาอ๋อ
Me neither.
อืม ตัดไปหนึ่งจวบ love scene ไหมแหมจบสิครับ อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สนุกมากนะฮะ
Well, I'm not an expert or anything, but I think it's in the way that you ask her.
ตามไปเลยแล้วกัน มา
Uh, been getting too nervous. Hey, all right, so where do you want this?
Uh, right over here's fine.
All right. Hey, so Pete?
Yeah.
I, uh, kinda gotta talk to you about something I can't tell my mom about.
มันมีเรื่อง
What's up?
ที่ผมบอกแม่ไม่ได้ แต่ผมอยากคุยกับพี่
Well, um,
เอ่อนะ
weird things have been going on.
แบบว่านะ
Like, physically.
Oh.
เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ
Oh. Uh, well, you know, you're at that age where, where your, your body starts to change.
เริ่ม
And so you may be noticing
เริ่มขับปีเตอร์ละ
some areas, for example.
No.
ไม่ใช่อย่าง นั้นพี่
Not that. Uh, I think it's, I think it's
เออผมคิดว่า
better that I just, um,
ทำไงดีวะอ่ะเอางี้ไปโชว์ให้ดู
I show you. I show you.
แล้วกัน
No, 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 no.
ไม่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 เป็นไงพี่
It's pretty weird, right?
เจ๋งป่ะพี่ ไม่ใช่แค่นายสวัสดีไอ้รุ่นน้อง จบ จบจริงๆละอันเนี้ยจะมีอะไรต่ออีกไหมเนี่ย อ๋อ ออสบอน แต่พูดถึงเราไม่ได้เห็นหน้าแฮร์รี่เลยนะ แต่ไอคอนเล็กๆอ่ะ ตอนรับภารกิจเสริม อืมอืมมาดูกันสิ อ่า มันจะมีปลาทองไหมบุ๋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 มข้างในมีอะไร
We were so close.
ฮะ มีคน
But I'll keep trying. I will find a cure.
พยายามหาทางรักษา เอ๊ะ
I will.
คุ้นๆเว้ย ไอ้ดำๆนี่มันใช่ซินไบโอตปะวะ
I love you, son.
รักลูกมากนะเออแฮร์รี่ออสบอร์น อุ้ย ไอ้เส้นดำๆนี่ซินไบโอตปะ เอาละจบแล้ว เหลือ ดี แอล ซี แล้วมั้งนี่ อืม เอาละ Congratulation จบแล้วนะครับเนื้อเรื่องหลัก สามารถกลับไปเล่นได้ใหม่ด้วย เป็นเนื้อเป็น New Game Plus ซึ่ง พี สี่ ไม่มี <laughs> พี สี่ ไม่มีนะ เออ Game of the Year ด้วยแผ่นที่ซื้อมา โอเคครับ ก็ประมาณนี้ โอ้โห นิวสูตรอะไรล่ะเนี่ย ไหนดูซิ ไหน ของอะไรวะ ไม่มี อะไร ดูก่อน นิวสูตร อ๋อ แอนตี้ออกสูตร มา ดูดีจังเชีย อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ เฮ้ย ได้นี่ด้วยเหรอ โอเมกสูตร แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ อืม เซลสูตร ก็ไม่ได้ใช้อ่ะนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มัน มันเนื้อเรื่องหลักก็จบไปแล้ว ไฮบริดสูตร โอเค อัปเกรดสูตร สูตรยังได้ไม่ครบเลย นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละครับ อืม ก็ โปรเจกต์นี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับนี้สวัสดีครับ